ครับเดี๋ยวเราจะเอา Tesla Model Y น้องขาวคันนี้เนี่ยไปลองวิ่งกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปวิ่งเนี่ยผมจะมีแขกรับเชิญครับ เป็นพี่สาวคนสวยสุดที่รักของผมเองครับ นั่นก็คือพี่นุ่นนั่นเองครับนี่ครับอ่าพี่นุ่นนะครับจะมา
สวัสดีค่ะ
ร่วมทริปกับผมวันนี้ครับว่าพี่นุ่นจะเป็นคนบอกครับว่าข้างในเนี่ยมีความพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็ feeling ตอนนั่งข้างในเป็นยังไงนิดหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปขับรถเล่นกันนะครับป้ายเปลี่ยนเกียร์เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ R N D เรากดลงไปเลยปึ้มอ่าก็จะโชว์ที่ตรงนี้นะครับ D ไป นี่เราจะเห็นกรวยด้วยนะครับนี่ถ้าใครไม่ชินนะครับ มันจะมีความรู้สึกว่าเวลาเราปล่อยคันเร่งแล้วเราจะหน่วงใช่ไหมครับปื๊ดอันนี้เขาเรียกว่าระบบนะครับ one pedal เวลาเราถอนคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์หรือมอเตอร์นะครับ มันจะช่วยช่วยชะลอแล้วก็เบรกให้เรานะครับ เป็นการ recharge แบตเตอรี่ไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชินก็ค่อยๆ ปล่อยคันเร่งนะครับ
เราสามารถใช้แอปพลิเคชัน Tesla เพื่อดูรายละเอียดของรถนะคะ หรือว่าตั้งค่าต่างๆ จากมือถือเราได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าฟูจิ regis ตัวการ์ดเข้าไปนะคะเราจะสามารถใช้มือถือเนี่ยแทนกุญแจรถได้เลยถ้าฟูจิเดินเข้ามาใกล้รถปุ๊บ
อืม อืมอืม
รถก็จะปลดล็อกให้ทันทีหรือว่าเดินออกจากรถ
อืม
รถก็จะล็อกให้ทันทีเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทรถอะไรผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย หรือว่าดู
อืม
location ได้ด้วย ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ
อืมพี่นุ่นครับผมมีคำถามครับ
ค่ะ
ทำไมกล้องมันเด้งขึ้นเยอะจังเลยกล้องมันมีเยอะมากใช่ไหมครับเนี่ยคันนี้
ใช่เทสลาเนี่ยก็จะใช้กล้องรอบคันเลยเดี๋ยวนุ่นก็จะลองขับดูนะคะว่า
เนี่ย
Tesla Model Y ถ้าผู้หญิงขับเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ
พี่นุ่นนั่งแล้วรู้สึกสบายไหมครับ
ก็ตัวนี้เบาะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็โอบด้านข้างเนี่ยก็จะโอบกระชับดี ตัวพวงมาลัยก็จับกระชับมือดีนะคะ
ต่อไป standard และสปอร์ตพี่นุ่นเหลือพื้นที่ครับโอ้ย
โอ้โห เหยียบนิดเดียว
นี่พี่นุ่นแค่เผลอวางเท้าลงไปแตะหนึ่งนะครับดูจากกล้องได้ครับว่ากล้องมันนิ่งหรือมันกล้องมันถอยนะครับเมื่อกี้
ข้อดีคือทัศนวิสัยเขาเนี่ยจะดีกว่า สามารถมองได้หลายเลนกว่า กระจก
อืม
ข้างหน้าก็ใหญ่
เวลามองขึ้นไปเนี่ยซันรูฟนี่โอ้โหเรียกว่า moonroof เลยนะครับแผ่นใหญ่มากใช่ไหมครับ
มีหลังคาด้านบนอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยอึดอัด
อืม ถือว่าสนุกไหมครับพี่นุ่นเทสลา
โอ้ไม่เคยลองขับมาก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ขับสนุกมากๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่เกี่ยวกับการขับรถไฟฟ้าล้วน รถเทสลาของเรานะคะ ก็มีพร้อมส่งมอบเลยทั้ง Model Y แล้วก็ Model สาม ด้วยนะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะฟูจิ
ก็โชว์รูมของเรานะครับมีช่องทางการติดตามนะครับ Line Official Facebook bautohaus นะครับ Instagram bautohaus แล้วก็ YouTube Official bautohaus ของเรานะครับก็สามารถเข้าไป Subscribe กดไลค์กด Follow ได้เลยนะครับที่ช่องทางต่างๆของเรานะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปดูรถคันไหนพาไปรีวิวรถอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ